สวัสดีครับ ผมครูเชนปั้นมือกีตาร์นะครับ วันนี้ก็ จะมาแนะนำเรื่องของการฝึกไล่ Major Scale ทั้ง 12 คีย์นะครับ ฝึกยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้นะครับ คำตอบก็คือฝึกในลักษณะของแนวนอนให้เราเข้าใจระยะห่างของแต่ละเสียงก่อนอย่างเช่นเสียงหนึ่งไปยังอีกเสียงหนึ่ง มันห่างกัน อย่างไร 1 เสียงหรือครึ่งเสียงนะครับ และแต่ละคีย์เราควรจะต้องจำให้ได้นะครับว่ามันมีโน้ตตัวไหนที่ติด sharp ติดแฟลตประจำคีย์นั้นบ้างกี่ตัวอันนี้เรียกว่า key signature ในแต่ละคีย์นะครับ ส่วนใหญ่ฝึกแล้วจะเป็นลักษณะของ block form ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ อันนี้แบบเดียวกันเปลี่ยนสายนะครับ หรือแบบนี้ครับ ระบบ 3 โน้ตต่อ 1 สาย หรือแบบนี้ครับ แบบนี้ฝึกได้ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเป็น block form แล้วมันไม่ได้ทั่วทั้งคอ ทีนี้คุณอาจจะ จำ key signature ได้ ไม่ทุกคีย์นะครับ จะเป็นแค่บางคีย์ที่คุณเล่นบ่อยๆ แต่บางคีย์ที่คุณไม่ค่อยได้เล่น อย่างเช่นคีย์ที่เป็นทางแฟลตมีแฟลตเยอะๆ หรือมี sharp เยอะๆ คุณอาจจะจำไม่ได้ ฉะนั้นวิธีการฝึกที่ดีที่สุดนะครับ ในขั้น basic นะครับ ตอนแรก ผมไม่แนะนำให้ฝึกแบบ block form แบบที่ผมแสดงเมื่อสักครู่นี้ ผมแนะนำให้ฝึกแบบเป็นแนวนอนนะครับ เริ่มจาก root คีย์ไหนตัวนั้นคือ root ครับ root คือราก หรือเสียงลำดับที่ 1 ของสเกลเสมอ นั้นอย่างเช่นคีย์ C root ก็คือ C หมายความว่าโน้ต C เนี่ยคือเสียงแรกเสมอ คีย์ C เนี่ย C คือเสียงแรกเสมอ แล้วดูตัวอย่างนะครับ C ไป D ใช่ไหมห่างกัน 1 เสียง 1 ไป 2 ห่างกัน 1 เสียง D ไป E 2 ไป 3 ห่างกัน 1 เสียง E F 3 กับ 4 ห่างกันครึ่งเสียงครับ เพราะ E F มันห่างกันครึ่งเสียง เราดู C major เป็นตัวอย่าง ต่อไป F G ครับ 4 ไป 5 ห่างกัน 1 เสียง G A ห่างกัน 1 เสียงครับ 5 ไป 6 ต่อไป 6 ไป 7 ครับ A B 1 เสียง 6 ไป 7 ต่อไป 7 กลับมา 1 ครับ B C E กับ F B กับ C ห่างกันแค่ครึ่งเสียง ฉะนั้นลำดับที่ 7 กลับมาที่ 1 ก็ห่างกันครึ่งเสียง ทีนี้เราจะมีจุดสังเกตก็คือ มันจะถ้าเรามองเป็นลำดับ ลำดับที่ 1 ก็คือ root คีย์ไหนตัวนั้นคือ root root คือเสียงลำดับที่ 1 ของสเกลเสมอ จำหลักนี้เอาไว้นะครับเพื่อนๆทีนี้ จะมีข้อสังเกตคือเมื่อเรามอง C เป็นตัวอย่างเนี่ยเราจะเจอว่า E กับ F B กับ C มันห่างกันครึ่งเสียง ถ้าเรามองไปลำดับ C D E F ลำดับที่ 3 กับลำดับที่ 4 F G A B C 7 กับ 1 3 กับ 4 7 กับ 1 ห่างกันครึ่งเสียง นอกนั้นห่างกัน 1 เสียง เพื่อนจำแค่นี้ครับ ทุกคนจำแค่นี้ แล้วเราสามารถเข้าได้ทุกคีย์แล้ว ทีนี้ต่อไปพอเราเปลี่ยนคีย์เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าโน้ต root คีย์นั้นนะมันอยู่ตรงไหนบนคอกีตาร์ด้วยใช่ไหมครับฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของการจำโน้ตบนคอกีตาร์นั้นอันนี้คลิปนี้ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับเรื่องของการฝึกจดจำโน้ตกีตาร์ให้ได้ทั่วทั้งคอนะครับสำหรับใครที่ยังจำไม่ได้หรือยังไม่เข้าใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้ก็ให้กลับไปทบทวนหรือฝึกกันก่อนจะได้ดูคลิปนี้แล้วเข้าใจมากขึ้นนะครับโอเคมาต่อกันเลยเมื่อเราเข้าใจลักษณะของ ตัวอย่างคีย์ C major แล้ว เราเห็นโครงสร้างแล้ว โครงสร้างคือลำดับ เสียงหนึ่งไปยังอีกเสียงหนึ่งเนี่ยมันห่างกันอย่างไร เราเจอแล้วว่าโครงสร้างของ Major scale หรือโครงสร้างของบันไดเสียง Major เนี่ย มันมีเทคนิคการจำก็คือลำดับที่ 3 กับ 4 7 กับ 1 ห่างกันครึ่งเสียง นอกนั้นห่างกัน 1 เสียง จำไว้แค่นี้ทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับทั้ง 12 คีย์เลยโดยผมจะเริ่มจากคีย์ C ก่อน และไปทาง sharp ก่อนทาง sharp ผมจะเล่นให้4 sharp นะครับ1บวก4เป็น5คีย์ C บวกคีย์ C ก็คือ1คีย์แล้วบวกทาง sharp ให้4 sharp เป็น5คีย์และทางแฟลต7แฟลต5บวก7เป็น12คีย์พอดี12คีย์นี่คือครบถ้วนกระบวนความทั้งหมดในดนตรีสากลแล้วนะครับโอเคนี่คือและต่อไปนี้ก็คือวิธีการ ฝึก Major Scale อย่างไรให้มีประโยชน์สูงสุดนะครับผม คุณนะครับ โอเค เริ่มจากคีย์ C นะครับผมจะเล่นคอร์ด เปิดและปิดนะครับ เปิดคือผมจะเล่นคอร์ดก่อน แล้วผมจะไล่สเกล แล้วก็จบด้วยคอร์ดในแต่ละคีย์โอเคเริ่มจากคีย์ C ครับ พยายามเล่นให้ถูกก่อนนะครับถูกลำดับ3 4 7 1ก่อนไม่ต้องเล่นให้เร็วนะครับ เล่นให้ถูกโน้ตก่อน ในขณะที่เล่นเราต้องเข้าใจด้วยว่าในแต่ละโน้ตที่เราเล่นเนี่ยแต่ละลำดับเนี่ย เราเล่นโน้ตอะไรไปแล้วบ้าง แล้วเราต้องจำให้ได้นะครับในทุกๆคีย์ที่เราเล่นต่อไปครับ1 sharp คีย์ G ครับ มี F sharp 1ตัวครับ ต่อไป2 sharp ครับคีย์ D major ครับ มี F sharp แล้วก็ C sharp นะครับ ต่อไปคีย์ A major นะครับ มี3 sharp ก็คือ F sharp C sharp แล้วก็ G sharp นะครับ ไอตัวจำนวน sharp จำนวน flat แล้วก็ตัวที่ติด sharp ในแต่ละคีย์เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า key signature key signature คือตัวที่บ่งบอกว่า มันเป็นคีย์อะไร อย่างเช่น ถ้าบอกว่า1 sharp เรารู้แล้ว ต้องเป็นคีย์ G แน่นอน เห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่า key signature ตัวที่เป็นตัวที่บ่งบอกหรือกำกับว่ามันคือคีย์อะไร อย่างเช่นเมื่อกี้ผมเล่นคีย์ D มี2 sharp ถ้าผมบอกว่า ถ้าเราเล่นอยู่ เราแกะเพลงเราแกะโซโล่แล้วเราเจอโน้ต C sharp กับ F sharp แสดงว่าเพลงนี้อยู่ในคีย์ D major แน่นอน อะไรประมาณนี้ โอเคนะครับ อันนี้คือเรื่องของ key signature ต่อไปคีย์ A major ครับ3 sharp ต่อไปครับคีย์ E major 4 sharp ครับ โอเคต่อไปคีย์ไปทางแฟลตบ้างครับคีย์ F major F major นะครับ จับแบบนี้ก็ได้หรือจับแบบนี้ก็ได้ คอร์ดทาบ ต่อไปครับ2 แฟลตครับคีย์ B flat major ต่อไป3 แฟลตครับคีย์ E flat major ครับ มีอะไรบ้างมี B flat E flat แล้วก็ A flat นะครับ นี่คือ key signature ประจำคีย์ E flat major นะครับ ต่อไปครับคีย์ A flat major นะครับมี4 flat นะครับ ได้แก่ B flat E flat A flat แล้วก็ D flat นะครับ อันนี้ผมเล่นคอร์ดพลิกกลับนะครับ ฟังง่ายๆนะ ต่อไปคีย์ D flat ครับมี5 flat D flat major นะครับ ต่อไป คีย์ G flat major ครับมี6 flat โอเค ต่อไปครับคีย์สุดท้ายคีย์ C flat major นะครับมี flat ทั้งหมด7ตัวเลยหรือเรียกอีกทางหนึ่งว่าคีย์ B major ครับอันนี้จะเป็นคีย์ทาง sharp แต่ถ้าเราเรียกเป็น C flat major จะเป็นทาง flat ซึ่ง2ตัวนี้มันเป็น enharmonic note กัน enharmonic note คืออะไร enharmonic note ก็คือ เสียงที่ โน้ตที่มันมีเสียงเหมือนกัน แต่เรียกไม่เหมือนกันอย่างเช่นเนี่ย โน้ต B แต่เรียกอีกอย่างไม่ได้ว่า C ที่ติด flat นะเรียกว่า B หรือ C flat มันก็เสียงเหมือนกันแต่มันเรียกไม่เหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่า enharmonic note นะครับ enharmonic note คีย์สุดท้ายครับ C flat major หรือ B major scale นั่นเอง โอเคครับอันนี้ก็คือตัวอย่างการฝึก Major Scale ทั้ง 12 คีย์แบบที่ง่ายที่สุดนะครับแต่มีนัยยะสำคัญบางอย่าง ที่ เราจะต้องศึกษา ให้ถี่ถ้วนนะครับให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ให้ได้ว่าMajor Scale เนี่ย มันมีความสัมพันธ์อย่างไรโครงสร้างเป็นอย่างไร และแต่ละคีย์เนี่ย มันมี Key Signature หรือตัวที่ติด sharp ติดแฟลตประจำคีย์เนี่ย มีตัวอะไรบ้าง ใน 12 คีย์นี้เพื่อนๆจะต้องฝึกจนกว่าจะจำให้ได้ทุกคีย์อย่างแม่นยำ ฉะนั้นถ้าใครจำได้นะครับทุกคีย์และสามารถนำมาเล่นได้ทั้งคอทุกเส้นเลย คุณจะสามารถต่อยอดได้นะครับ อนาคตไกลแน่นอน แต่ที่ผมแสดงตัวอย่างให้ดูคือ ผมแสดงให้ดูแค่ 1 สาย 1 octave แต่เพื่อนสามารถฝึกทั้งคอกีตาร์นะครับ จะฝึกสายไหนก็ได้ ขอแค่คุณหา root มันให้เจอก่อน คีย์ C ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากตรงนี้เสมอ เริ่มจากตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ C เหมือนกัน ตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้ สายเปล่า แค่ไม่ได้เริ่มจาก root อันนี้ผมเริ่มจาก ลำดับที่ 3 ของคีย์ C อย่างเงี้ย ฉะนั้นเราต้องไม่มีข้อจำกัดในการฝึกหรือความเข้าใจของเรา ฉะนั้น การฝึกแบบนี้ครับ จะช่วยทำลายข้อจำกัดในการฝึกแบบ block form ได้อย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของโครงสร้าง ในเรื่องของ ตำแหน่งบนคอกีตาร์นะครับ แล้วก็โน้ตบนคอกีตาร์ หรือทฤษฎีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น enharmonic note key signature นะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ต่างๆ ตลอดจน การนำมาใช้ในอนาคตว่าที่ผมได้บอกไปแล้วในต้นคลิปว่า เรื่องของโหมด เรื่องของสเกลอื่นๆนะครับ diatonic chord คอร์ดโทน arpeggio ขั้นคู่ การ improvise หรือการแกะเพลง การวิเคราะห์เพลง อะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดนะครับ ล้วนมีที่มาที่ไปมาจากโครงสร้าง Major Scale ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ผม อยากจะให้ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่กำลังฝึกกีตาร์และอยากประสบความสำเร็จในสายดนตรีนะครับให้ตั้งใจฝึกตรงนี้ และทำความเข้าใจกับมันให้ลึกซึ้งให้มากที่สุดนะครับสำหรับใครที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมจะไล่ตอบให้ทุกคนเลย แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และอยากจะติดตามกันก็อย่าลืมกด Like กด Share และกดกระดิ่งนะครับ กระดิ่งช่องบนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปการสอนของผมนะครับ ที่จะช่วยให้คุณเป็นมือกีตาร์ในอนาคตได้สักวันหนึ่งแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครูเชนปั้นมือกีตาร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ